จะออกมาแล้วนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมว่าตอนนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับปรบมือดังต้อนรับกับคุณ Iori Moe
こんにちは。はーい、こんにちは。あー、嬉しい。こんにちは、こんにちは。
มานะครับแล้วตอนนี้นะบนเวทีของเราอย่างนี้ก็คือคุณ Iori Moe นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญล่ามนะคุณสมายขึ้นมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกไปเป็นกิจกรรม Meet and Greet ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทางคุณ Iori Moe ให้มากขึ้นด้วยเพราะว่าโห ในที่นี้ใครดูวิดีโอกันแล้วบ้าง
วิดีโออะไรคะ
ตอนที่คุณโมเอะเขาแบบว่ามีการทักทายให้กับแฟนๆชาวไทย นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต ยืนใกล้ๆตรงนี้กันนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมฝั่งของเก้าอี้ขึ้นมาโอเค
เราจะได้นั่งสัมภาษณ์แบบชิลๆเนาะ
คุยกันเลยละกัน สัมภาษณ์กันเลยละกัน
อยากให้เป็นบรรยากาศแบบสบายๆนะคะ
ครับผมเฮ้ย โอเคนะตอนนี้ใครเตรียมกล้องขึ้นมาคุณถ่ายหน่อยถ่ายได้เต็มที่ถ่ายได้เต็มที่ระหว่างนี้นะเป็นยังไงของเราแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากที่จะเอางี้ดีกว่า อยากให้คำถามแรกเลยคือคุณเอริอยากให้ช่วยแนะนำตัวให้กับคนที่มาอยู่ในงานของเรารู้จักทางคุณเอริมากขึ้นครับ
あ、はい、わかりました。タイの皆さん、こんにちは。日本のコスプレイヤーの Iori Moe です。よろしくお願いします。
ค่ะสวัสดีค่ะ คนไทยทุกคนฉันก็เป็นคอสเพลเยอร์จากญี่ปุ่นนะคะ Iori Moe ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะคุณโมเอะ
はい。
โอเค ไปข้อต่อมากันบ้างดีกว่าตอนนี้ในเมื่อคุณโมเอะมาถึงเมืองไทยแล้วอะอยากรู้ว่าคุณโมเอะเนี่ยพอจะมีคำไทยคำไหนที่รู้จักบ้างไหมครับแบบ
หนูอยากฟัง
อาจจะเคยได้ยินแล้วก็แบบอยากฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
หนูอยากฟังหน่อย
タイの単語？はい、私、タイティーがすごく好きで、チャタイ、チャタイ、
ชาไทย
チャタイ、
ชาไทย
ไทยที
はい、เอาอันนี้ชาไทย
เอาอันนี้ชา
ชาใต้
ชาไทยそう
ไทย
ค่ะ ก็คือส่วนตัวก็รู้สึกชอบชาไทยมากเลยนะคะ
通じる？
ก็เลยจำคำว่าชาไทยได้ค่ะ อย่างที่พูดตะกี้ว่าอันนี้ชาไทยค่ะ
เอา
通じますか？
อันนี้คือทุกคนเข้าใจไหมคะ
あ
ชาเย็นนั่นเองนะ
Thank you
ใช่ชา
ไอชาส้
か。
มๆนั่นแหละ
ไทยชาไทยถูกต้อง
Thank you か。
โอ้
嬉しい。
เอ๊ะแปลว่าปกตินี่คือคุณโมเอะอยู่ที่ญี่ปุ่นชอบทานชาไทยด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
じゃあ日本にいるときはタイティーもよく飲んでいらっしゃいますか？
うん。日本にチャイティーあんまりないんですよ。
ไม่มีหรอ
ที่ญี่ปุ่นก็คือไม่ค่อยมีชาไทยเลยค่ะ
ใช่นาวอ่ะอันนี้ขอแชร์นิดนึงเคยไปแล้วหายากมาก
そう、あんまりない。残念。ないんです。そう。
ไม่มีนะครับผมเอาอย่างนี้แล้วตอนที่ก่อนที่จะมาเมืองไทยได้เห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับประเทศของ
ความเป็นไทย
ความเป็นไทยแล้วก็แบบว่ารู้สึกประทับใจแล้วแบบว่าพอมาถึงเมืองไทยแล้วอยากมาเจอสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้บ้างไหม
タイに来る前に多分いろいろ調べていたんですけど、
うん。はい。
タイでこうやってみたいこととかはありますか？
うん。もうやりました。
もうやりました。
もうやった。
ก็คือสิ่งที่อยากทำมาทำแล้วค่ะเรียบร้อย
อ๋อคืออะไรบอกได้
ทำแล้ว
うん。
ไหมคะ
บอกหน่อยบอกหน่อย
象に乗った。
ขี่ช้างมาค่ะ
ฮะขี่ช้าง
で、
มาแล้ว
虎に触った。
แล้วก็ไปจับเสือมาค่ะ
ฮะ
ไปออกไปสวนสัตว์เสือมา
อ๋
ใช่
เรียบร้อย
อ
あと、ゾウさんパンツ買った。
แล้วก็ซื้อกางเกงช้างค่ะ
ได้กางเกงช้างมาแล้ว
กางเกงช้างค่ะ
そう、ママにもお土産で買いました。
インスタント麺ですね。
そう。
ซื้อมาม่าเป็นของฝากเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซื้อมาว่าเป็นของฝาก
มาม่ากางเกงช้างขี่ช้างจับเสือ
ママ、うん。
เวลาเราไปญี่ปุ่นเราซื้อนิชินญี่ปุ่นกลับมาเมืองไทย
ซื้อเอราเมง
คนประมาณนั้นคนญี่ปุ่นมาเมืองไทยซื้อมาม่าไปที่ญี่ปุ่นโอเค ได้อยู่แปลว่าอันนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเติมแล้วกันว่าแปลว่าเดี๋ยวอนาคตเราอาจจะได้เห็นแบบเดี๋ยวช่วยใส่กางเกงช้างถ่ายลงทวิตเตอร์ใน
ยอด
X หรือว่าอะไรอย่างนี้เผื่อให้แฟนๆชาวไทยได้ดูทีหลังได้ไหม
じゃあこの近い将来にいおりさんがタイパンツを着る写真は見れますかね？
うん。見れます。
แน่นอน
ได้นะฮะ
見れます。はい。
โอ
ค่ะ แล้วนาวได้ยินมาเนี่ยว่าคุณโมเอะเนี่ยตอนที่อยู่ญี่ปุ่นชอบไปร้านอาหารไทยมากเลยนาวเลยอยากรู้ว่าแบบมีเมนูโปรดที่เป็นอาหารไทยบ้างไหมคะ
้ ครับ อืม
日本でよくタイ料理屋さん行ったり来たりとおっしゃってますので、好きなメニューは何ですか？
うん。はい。タイ料理、日本のタイ料理はグリーンカレーとパッタイとガパオが好き。
はい。
うん。
ก็จะเป็นแกงเขียวหวานผัดไทย
แกงเขียวหวาน
パッタイ、
แล้วก็กะเพรา
ガパオ。
กะเพรา
อุ้ยกะเพรา
うん。
โอ
เผ็ดนะคะ
กะเพรา結構辛いじゃないですか。
้
日本のは辛くないの。
กะเพราไม่เผ็ดที่นี่
ไม่เผ็ดค่ะ
ครับ
そう。
แล้วผักกูชีอะฮะผักชี
パクチーは大丈夫ですか？
パクチー大好き。
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากเลย
うん、めっちゃ好き。
สุดยอด
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเห็นเราสัมภาษณ์ ศิลปินญี่ปุ่นหลายท่านส่วนใหญ่จะชอบผักชีหมดเลย
ค่ะ
うん。
ในที่นี้ มีใคร ไม่กินผักชีบ้างไหมครับ
そう。
เฮ้ยจริงเหรอ
日本はね、みんなパクチー。
ผักชีอร่อยนะ
お、パクチーอร่อย
ผักชีแต่ผักชีมันอร่อยนะ
うん。
ไม่กินกันจริงๆเหรอ
そんなことないの？え、
ไม่อร่อยเหรอคะ
バカにしてる。
อ่ะ
มีใครไม่กินผักชีชูมืออีกทีหนึ่งชูมือสูงๆคาไว้
ああ。
เยอะมาก
ผักชีไทยไทย人でผักชี 食べない人
50 50เลย
香港
本当
出ます。
に？
ฮอนโต
なんで？
ใช่
なんで？美味しいのに。
คนไทยไม่เคยกินผักชีแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือ
タイ人はあまり食べないですね。
そうなんだ。
แต่ว่าโอเคมันก็มีส่วนหลายๆส่วนที่เราก็อยากจะถามเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันอย่างทางฝั่งของทางคุณโมเอะเนี่ยก็ได้มาเมืองไทยแล้วแล้วก็เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็คือจะมีมาในส่วนของ
はい。
Southeast Asia ด้วยหลากหลายประเทศอยู่เหมือนกันด้วยถูกต้องหรือเปล่าครับหรือว่าได้ไปประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยมาบ้าง
ค่ะ
うん。東南アジア。うん。ジャカルタ？ジャカルタ。
อินโดนีเซียค่ะ
จาการ์ตาปีนี้
ああ、ジャカルタ。うん。
เพิ่งได้ไปมาอยู่ประมาณนี้นะฮะ
ああ、でも、ジャカルタが、シンガポール。
แล้วก็สิงคโปร์
シンガポール東南アジアです。
うん、シンガポール、ジャカルタ。
สิงคโปร์
ฮะ
はい。
จาการ์ตาแล้วก็ไทยค่ะ
แล้วก็มาไทยเนี่ยแหละอุ้ย
はーい。うんうんうん。
รู้สึกดีมากนะครับ
นี่เป็นหนึ่งในประเทศที่จะได้เจอโมเอะ
ใช่เอางี้ดีกว่าเพราะว่ามีอยู่ข้อหนึ่งเมื่อกี้นี้เราได้ถามไปแล้วแบบว่าทางคุณโมเอะเนี่ยเขามาเมืองไทยเขาได้อยากทำอะไรบ้างแล้ว
เราทำของไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาทำไปแล้วถ้าอย่างนี้ผมถามข้างล่างมาดีกว่าฮะว่า อยากถ้าเกิดว่าในเมื่อคุณโมเอะมาถึงเมืองไทยแล้วอยากแนะนำให้คุณโมเอะ
ทำอะไร
ไปทำอะไรในเมืองไทยบ้างครับ ขี่ช้างแล้ว แล้วก็มีทั้งกินแล้วใส่เกงช้างแล้วพาไปไหนฮะ
知りたい知りたい。
กินอาหารเหนือ
ทานอาหารเหนือ
ทานอาหารเหนือ
อาจจะต้องอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าแต่ละภาคของเราเนี่ยอาหารคนละแบบกัน
ไม่เหมือนกัน
まだ？
ทานอาหารเหนือประมาณนี้
タイの北の料理に食べさせたいです。
うん。うん。北の料理？
はい、結構タイに地域によっては料理がすごい違うので、
うん。うんうんうん。ええー、どんなのがあるんだろう。食べたい。
ぜひぜひ。
はい。
โอเค นะครับผม
Thank you か。
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกันต่อเลยแล้วกันนะฮะขอบพระคุณมากเลยนะครับตอนนี้ผมว่าเราน่าจะถึงเวลากันแล้วล่ะ
ถูกต้องค่ะ section ต่อไปของเรา
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ย จะทายกันหน่อยสิว่าคุณมีความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้องโมเอะขนาดไหน
มากแค่ไหน
เบื้องต้นเลยฮะใครซื้อของน้องโมเอะมาแล้วบ้างชูหน่อยฮะชูหน่อยชูของเลยชูของเลยคุณมีอะไรคุณชูขึ้นมาสูงๆเลยครับตอนนี้คุณชูสูงๆฮะด้านนี้ มีฝั่งนู้นด้านหลัง
ซึ่งแน่นอนว่ามีสิทธิ์ที่จะขึ้นมารับรางวัลพิเศษแบบ Exclusive
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเรานอกเหนือจากการทดสอบกันแล้วนะฮะว่าคุณมีของน้องโมเอะแล้วหรือเปล่าอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
ถือไว้กับตัวก่อนค่ะถือไว้ให้ใกล้ตัวที่สุด
วางไว้ก่อน ถือไว้ก่อน อีกข้อหนึ่งฮะคุณจะต้องจำได้ด้วยว่าน้องโมเอะเนี่ยเคยคอสอะไรบ้าง
คอส ถูกต้อง
จำกันได้ไหม ผมเอางี้ผมขอหนึ่งคนใครมั่นใจมากเลยว่าสามารถจำว่าน้องโมเอะเคยคอสอะไรบ้างขอหนึ่งคนชูมือพร้อมของ
ว่า
ด้านตรงกลางเสื้อขาว
นี่ค่ะคุณผู้ชายข้างหน้าเสื้อดำ
หน้าไหนหรือว่าเสื้อดำด้วยเอางี้ถ้างั้นขอเป็น
นี่ เราอยากได้กี่คน3 คน
3 คนใครมั่นใจในตัวเองคนเสื้อดำครับเชิญเลยฮะท่านแรก ครับผม
ไปหาทีมงานเลยค่ะ
誰だ誰だ。
มาฮ
おー、
อยากได้3 คนนะคะเหลืออีก2อ่ะ
ะ อีกสองท่านไหนฮะ
ลุกเลยค่ะ
あとは
first come first serve
น้องใส่แว่นโอเคของน้องโมเอะอยู่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอที่ทีมงานก่อนค่ะเพราะว่าเราจะให้เล่น
おー、
โอเค
ทีละ1คน
เดี๋ยวมาคนแรกก่อนเลยละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งคนนะอีกหนึ่งคนใครมั่นใจใครมั่นใจ ใครมั่นใจ
おー、Thank you.
เดี๋ยวนะ ใครมั่นใจแป๊บนึงแป๊บนึงคนที่สามได้ยัง
ครบหรือยังคะพี่ทีมงาน ครบแล้ว 3 คนนี้นะคะ
โอเคสามคนแล้วนะครับขอบคุณนะครับอ่ะท่านแรกก่อนขอท่านแรกก่อนมาฮะขอเชิญกลางเวทีเลยครับ
ถูกต้อง
มาฮะ
เงื่อนไขไม่ยากเลยเนาะมี
Hello.
merchandise ของคุณโมเอะแล้วก็ต้องจำตัวละคร
ใช่
character ที่คุณโมเอะเคย cos ให้ได้
โอเค
เท่านั้นเอง
สอบถามก่อนเล็กน้อยชื่อคุณอะไรครับ คุณนิกนะฮะ
คุณนิก
ニック、
คุณนิกนะฮะ
ニックさん。
อ่ะคุณนิกตอนที่เจอคุณโมเอะเนี่ย ความประทับใจครั้งแรกของคุณนิกชอบตอนที่คุณโมเอะเขาคอสอะไรมากที่สุดครับ
ชอบตอนคอสโนเอลครับโนเอลโฮโลไลท์
โนเอลจากโฮโลไลท์อ๋อเป็นโปรเจกต์ที่ตอนนั้นที่มีหลายคนไปคอสของทางโฮโลไลท์นั่นเองนะเอางี้มาเบื้องต้นอย่างนี้เลยดีกว่า ผมถามเลย เราจะเป็นเกมโดยที่จะมีภาพของน้องโมเอะแบบ crop เอาไว้
เห็นแบบไม่เต็มนะคะเพราะ
คุณต้องตอบให้ได้ว่าแล้วคุณโมเอะเนี่ยเขาคอสเป็นตัวละครอะไร
จากภาพส่วนนั้น
เราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ข้อแล้วมาดูกันสิว่าคุณจะตอบได้กี่คะแนน
กี่ข้อ
ครับผม
ได้นะพร้อมไหม
โอเค
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วทีมงานครับเดี๋ยวขอภาพแรกขึ้นมาเลยครับ เอ๊
ถ้ามั่นใจสามารถบอกได้เลยนะคะ
คอสอะไรนะ
これ絶対難
เอ๊
しいと思う。
อันนี้ยากนะคะยาก
อันนี้ยากเหมือนกันนะ
うん。じゃあ、ちょっとね、結構前です、これは。
มันเป็นรูปที่ค่อนข้างเก่าแล้วอะค่ะ
โอ
อุ้ยใบ้มาว่าค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ
ใช่ฮะเก่าแล้วไปเพิ่มเติมอะไรนิดนึงได้ไหม
ヒント、グローブがあります。
มีถุงมือค่ะ
มีถุงมือ
มีถุงมือ
グローブ赤い
ตอบครั้งเดียว
です。
ข้างล่างเหมือน
グローブ。
สีแดงถุงมือสีแดงค่ะ
ตอบได้เลยเห็นยิ้มยิ้มแต่เฮ้ยอย่าหันไปมองอย่าหันไปมองค่ะ
เป็นถุงมือสีแดง ด้านล่าง ห้ามไป
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
โอเค ตอบใน3 2 1 ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ผ่านไหมคะข้อนี้
แต่ถ้างั้น ผ่านไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ดูเฉลย
ไม่เป็นไร ข้างล่างนี้คำตอบตรงกันหรือเปล่านะคะ
และ
はい。
ที่ออกมาก็คือ
ティフ
ใครเดาถูกบ้างเมื่อกี้ใครเดาอุ้ย
ด้านล่าง
ดีนะที่ยืนบังไว้
懐かしい。
โอเคไม่เป็นไรนี่ข้อแรก
あ、あった。うんうん。
ข้อ2บ้างดีกว่าข้อ2นะครับเดี๋ยวทีมงานครับเปิดภาพที่2เลยครับ
あ
โอ้โห
โอ้โห
あ、もうめっちゃわかる、めっちゃわかる。
เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ
めっちゃわかる、これは。
เข้าใจง่ายมากเลย
ยากมากเลยฟรีเลนหรือเปล่านะ
เฮ้ยฟรีเลนหรือเปล่า
หัวขาวๆโอ้โหเป็นเอลแบบนี้
え、わかんない？
เอมิเลียครับ
ไม่รู้หรอคะ
เอมิเลีย
เอมิเลียเป็นคำตอบ
เอมิเลีย
あー、エミリア
สุดท้ายไหมคะเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ
เป็นคำตอบที่
エミリ
ใครตอบเอมิเลียบ้างัคะ
ถูกต้องคร บตอนนี้ได้แล้ว 1 แต้ม
โอ้โหทำไมไม่ขึ้นมาเล่น
めちゃめちゃわかりやすい、これは。
เข้าใจง่ายมากเลยค่ะลูก
ครับถ้างั้นไปรูปสุดท้ายครับคุณมี1 แต้มเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วและรูปสุดท้าย
รูปสุดท้ายค่ะ
อะไรนะ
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 เป็นแพนด้าแต่ไม่รู้ชื่ออะครับ
ฮะ
わかるかな、わかるかな。
เฮ้ย
รู้ไหมคะรู้ไหมคะ
คุณเล่นเกมนี้หรือเปล่าไม่ได้เล่นด้วย
あー、ダメ。あ、やってない。
แย่แล้ว
ข้างล่างมียิ้มหวานอยู่นะคะอย่ามองค่ะอย่ามองค่ะ
あー、なんか
อย่ามองฮะตอนนี้ข้างล่างมาไหมก็น่าจะตอบไม่ได้อ่ะ3 2 1ยอมนะ
ครับ
ยอมนะคะได้ไป1คะแนนค่ะ
ครับ และคำตอบนั้นก็คือ
アークナイツのエフリーター。
ใครตอบได้บ้าง เฮ้ยข้อนี้ถือว่ายากนะเนี่ย
เรเซอร์นั่นเองนะฮะใครที่ผ่าน
ไม่ค่อยมีเลยนะคะที่ตอบได้มีไหมคะ
ใช่ข้อนี้ไม่ค่อยมีคนตอบได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดคนตอบได้
ちょっと難しかったかな。
เราผ่าน 441มาด้วยกันนะฮะ
น่าจะยากไปนะคะ
โอเคค่ะ
ต้องปั้นขอบคุณคร
ขอบคุณคุณนิกัค่ะรออยู่ข้างล่างก่อน
บ
ขอบคุณค่ะ バイ
นะคะ ส่งกำลังใจและคำสาปแช่งให้ผู้ร่วมแข่งขันอีก2 คนด้วยนะคะ
バイバイバイ。
ใช่เหรอคะแบบนั้นจะดีเหรอคะคุณน้องขา
แหมได้1ข้อ1 30%
あ、
มาท่านที่สองครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับตรงนี้เลยฮะตรงนี้
สวัสดีค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
二人目よろしくお願いします。
เลย
ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ハロー。
ชื่อแนะนำตัวนิดหนึ่งฮะ
ชื่อศักดิ์ครับ
ครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อศักดิ์ครับ
คุณศักดิ์นะครับผมคุณศักดิ์ประทับใจตัวละครไหนของทางน้องโมเอะมากที่สุดที่น้องคอนมาครับ
เมกุมิคาโตะ
เมกุมิ
คาโตะ
うんうんうん。加藤めぐみ。うん
ใช่
うんうん。
ใช่
あと
มั่นใจแค่ไหนคะกับ
โอเค
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะนอกจากเมกุมิแล้ว
การ
มาที่ป่า
พี่ฟ้า
マジは Thank you かありがとう。
พี่ฟ้า คุณมั่นใจขนาดไหนครับคุณศักดิ์
めっちゃ嬉しいな、嬉しいな。
50 50
50 50
50-50 มั่นใจ50-50ค่ะ คิดว่าเมื่อกี้คุณนี้เขาทำได้1คะแนนคิดว่าเราจะทำได้สัก 2ไหม
あー、自信50-50。
ไม่ดีอาจจะได้
オッケー。
อาจจะได้นะ
maybe นะคะ
えーい、やや。
อ่ะถ้างั้น ทีมงานครับเดี๋ยวขอภาพเลยแล้วกันครับ
โอ้โห
โอ้โห
ข้างล่างนี่โอ้โห
คุณ ต้องด้วยเหรอ
นอนมา นอนมา
อันนี้รู้นะนั่นก็คือ
簡単簡単。
ง่ายมากค่ะง่ายมาก
ตัวละคร
ชื่อเดี๋ยว
ชื่อ
มาลิน
มา
แต่ว่า
ครับ มาลินเป็นคำตอบที่
これでもちょっと、いや、ちょっと、あ、でも、これはちょっと、
แต่ว่าแบบอันนี้มัน
จริงเหรอ
しずくたん
เฮ้ยคำใบ้ว่าอะไรนะคะมันอะไร
でもマリ
ยิซึกุ
ン、しずく
ซัน
たんマリンはマリンだけど、
มาริน ก็คือมารินแต่ว่า
มา
しずくたん
ลินฮิตแต่ว่า
正解？どっちだ？
ให้ไหมให้ไหม
ข้างล่างยิ้มทำไมคะจะส่งคำใบ้ขึ้นมาเหรอคะ
マリンで大丈夫。
ได้ค่ะ
ได้ละกั
あ
น นะฮะภาพเฉลยตะกี้นี้เราก็จะเห็นไปแล้วเป็นน้องมาลีนนั่นเองนะครับไปภาพที่สองกันเลยดีกว่าครับ
ー、おめでとうございます。
เอ๊ะข้างล่างรู้หยุดเลยนะไม่ต้องใบ้เลยนะข้างล่าง
โอ้โหอีกแล้ว โอ้โหอีกแล้ว
ตอบได้ไหมฮะ
ปิดกั้นปิดกั้น
เอ๊ะผมสี
わかるかな？
ออกชมพูแบบนี้
ผมรู้กันไหมคะรู้กันไหมคะ
ใครนะ
ชื่อไอ เอ
ฮะ
ชื่อไอ
น้องไอ ไอจาก
はい。
วัวคลอย
วงกลอย
お、
เป็นคำตอบที่
シャネルのみつきなのかちゃん。
แล้วคำตอบมาเลยครับ
な
ไม่ใช่นะ น้องเจ็ดมีนานะฮะเซเว่นมาร์ช
ー、残念。
น่าเสียดายจังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไปข้อสุดท้ายดีกว่าตอนนี้คุณมีแค่หนึ่งแต้ม
ちょっとおおおおおお
โอ้โห
ชอบ energy ข้างล่างมากเลย
ด้านนี้
ตอนนี้ตะกี้คุณโมเอะทำท่าใบให้ด้วยนะคะ
เล่นไหมครับเกมนี้
ไม่ทำท่าใบ้อีกหนึ่งทีได้ไหมคะ
ก็ศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ
敵がいたら
คำใบ้คืออย่างนั้น
แป๊บนึงนะ
แบบนี้เลยอ่ะ
แป๊บนึงนะแต่ถ้าใบน้องนี่คือแบบมันอันตรายมากเลยนะ ถ้าใบมันอันตรายมากเลยนะโอเคตะกี้นี้ได้มาแล้วรู้ไหมครับใคร
ดีเซล
ニケ
ดีเซล
ニケニケの
คำตอบคือดีเซลใช่ไหมฮะ
ディーゼルおおお
อะอะไรนะดีเซล
お、ディもう一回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 もう
อีกรอบหนึ่งอีกรอบ
ดี
一回。
หนึ่งอีกที
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
ディーゼル。
ดีเซลเหรอคะ
ดีเซลใช่ไหมดีเซลจริงๆเหรอ
เชลซี
ท่าใบใหม่มีท่าใบใหม่
มีท่าใบใหม่ ท่าใบใหม่ ท่าใบใหม่
ก็คือม้ายูนิคอร์น
นี่แกจะตอบจริงๆอย่างนั้นเหรอท่านี้ ไอ้พวกกด skip
絶対スキップしてます。
ไอ้พวก skip เนื้อเรื่อง
あー、本当？
พวกไม่ดูเนื้อเรื่อง
あ、スキップしたの？
ก็กดนะด้วยค่ะยอมรับ
スキップよか。
แล้วค่ะว่าก็กดค่ะ
และคำตอบ นั่นก็คือ
はい、じゃあ答え言いますね。ニケのマリアンです。
มาเรียนนั่นเองนะฮะแมเรียน ล่าก่อนที่จะเป็นโมเดเนียนะฮะ
ได้ไป ค่ะ
モダニアは知ってる？モダニア。
รู้ไหมคะ
モダニア。
โมเดเนียนี่
รู้จักโมเดเนียไหม
ได้กดโมเดเนียด้วยไหม ไม่ได้เล่นไม่เป็นไร
あー、あー、そっかそっかそっか。
โอเค ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณศักดิ์คร
オッケー。
ค่ะสรุปก็ได้ไป1ข้อ1คะแนน
ับ 1คะแนนเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเกิดไทเบรกขึ้นมานะเราจะทำการตัดสินกันด้วยวิธีการโอน้อยออก
ด้วยการ ที่
ハロー。
เป่ายิงฉุบ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
นัทครับ
ครับ
นัทคุณนัท
นัทครับ
คุณนัทนะฮะ
ค่ะ
คุณนัทชอบตัวละครไหนที่น้องโมเอะคอสมากที่สุดครับ หลายตัวใช่ไหมเห็นมาหน้าแบบนี้
นับไม่ถ้วนนะคะ
なんで
ไลซ่า
ไลซ่า
ที่ไหนที่
あ、ライター？
ใช่
あー、嬉しい。
ก็ชอบ ลายซ่านะคะที่ตอนนี้ใส่อยู่ค่ะ
Thank you. ありがとう。
มาอย่างนี้คุณมั่นใจขนาดไหนครับ
โอเค
เร
มั่นใจขนาดไหนิ่
มไม่มั่นใจแล้วฮะ
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
คุณศักดิ์กับคุณนิกนี่คือ
まあ、頑張ってほしい。
1 คะแนนทั้งคู่เลยนะคะถ้าทำได้2นี่
ใช่ครับ
頑張れ、頑張れ、頑張れ、頑張れ。
คือชนะแล้วนะ
มาแล้วอย่างนี้เรามาเริ่มกันที่ภาพแรกกันเลยดีกว่าครับ
ไลซ่า
เสียงดังอีกแล้ว
ไลซ่าเนี่ย
อะไรอ่ะ ดูไม่ออกเลยอ่ะ
มาจิกา
ดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะคำตอบของคุณคือ
ไลซ่าครับ
ไลซ่าเป็นคำตอบที่
ライザのアトリエのライザー。
ถูกต้องนะครับ
やー、これはもう
อันนี้ก็คือแบบแทบจะเฉลยอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ฮะ
めっちゃわかりやすかった、これは。
มาครับ
อันนี้แบบเข้าใจง่ายสุดเลยค่ะ
ใช่ เกมปรุงยานั่นเองนะฮะไปกันต่อภาพที่สองกันเลยดีกว่าครับ
ライザー。はる。おー。これはね、難しいよ。
นี่ก็ค่อนข้างยากเลยค่ะ
อะไรกันนะ
แต่ข้างล่างนั่งนิ่งอยู่นะ
これは新しいゲームです。
ด้านล่าง
ก็เป็นเกมใหม่ด้วยค่ะ
ข้างล่างนั่งนิ่งอยู่นะคะ
ได้เล่นกันหรือเปล่านะ
新しいゲーム。
เกมใหม่ค่ะเกมใหม่
うんうん。知ってる人いる？
มีใครพอรู้ไหมคะข้างล่าง
มีใครรู้บ้างไหมฮะ
มีใครรู้
ไม่รู้ใช่ไหม
あ、おー、おー、いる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 。
ด้านหลังรู้ แหม
いるぞ。
Give up
กีบอ่ะ
ข้อนี้ give up
キ
ยี่บ้า
あー、あー、オッケーオッケーオッケー。じゃあ答え。
คำตอบนั่นก็คือ
メイチョウのヤンヤンで
หยางหยางนะฮะ
す。ヤンヤン。
จากเว็บ ชื่อเกมมันก็อ่านยากมากผมชอบอ่านว่าวูวะวูวะวะวูวะวูประมาณนี้ Wuthering นั่นเองนะฮะโอเคไปกันต่อสุดท้ายกันบ้างดีกว่าครับ
มาอาจจะได้โอนให้ออกจริงๆก็ได้นะคะ
อยู่แน่
โอ้โห
Final Fantasy
ฮะ
อยู่แน่ Final Fantasy
ฮะ
お、
ฮะ
อยู่แน่
早い早い。
ชัวร์เหรอ
100%
จริงเหรอ
เฮ้ย
เร็วมากเลยค่ะใช่ใช่จริง
早い、正解正解。
第二のキャラクターが好きで
ああ、嬉しい。
เป็น character ที่ชอบมากค่ะ
ตัวละครที่ชอบมากที่สุด
อ่า
ก็เลยตอบได้ทันทีแต่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าและคำตอบนั้นก็คือ
ถูกต้อง
ファイナルファンタジーのユーナです。
เย้ โอ้โห
เท่ากับว่าเป็นคนที่ตอบได้2ข้อ2คะแนนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญนะฮะเดี๋ยว
おー。
ร่วมถ่ายรูปกับทางฝั่งของน้องโมเอะบนเวทีเลยฮะ
こだ
ตามจุดตรงนี้อ้าวขอเก็บไมค์นะฮะ
オッケー。写真
จะชิงนะ
写真です。
ต้องขอบคุณคุณนิกกับคุณศักดิ์ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
ฮะ เป็นรางวัลพิเศษของงานของเราครั้งนี้ อันนี้เดี๋ยวขอเป็นทีมงานแล้วเดี๋ยวค่อยไปก๊อปภาพเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
เราหลบดีกว่า
อูนี่คือเขาก็รู้
มาโชคดีจริงๆโชคดีพอดีเล่ยลูกสุดท้ายมาคนที่3ได้ตัวละครที่ตัวเองชอบ
มัน ใช โอ้โหแล้วมาแบบว่า มาเป็นผมสั้นแบบนี้บางทีก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ว่าเป็นตัวละครไหนยังไงนะฮะ
わーい。Thank you. Thank you か。ありがとう。バイバイ。
ลงเดี๋ยวเราจะเซลฟี่ ค่ะย้อนหลังจากบนเวที stage นะคะลงไปข้างล่าง
あ、セルフィーみんなと一緒に。わーい。
โอเค
จะมีภาพติดอยู่ที่จริงให้มาเกาะขอบเวทีได้ไหมคะ
เอางี้เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมเซลฟี่กับทุกคนดังนั้นในโอกาสนี้ครับขอเชิญทุกท่านมาตรงบริเวณด้านหน้ากันนิดนึงมาร่วมถ่ายรูปไปด้วยกันกันหน่อย
わー、よろしくお願いします。
มา เดี๋ยวร่วมถ่ายรูปกันเดี๋ยวพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ได้ถ่ายรูปกับน้องบนเวทีแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูป exclusive ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
สุดยอดเลย เพื่อนส่งกำลังใจใหญ่เลย
ในฐานะแฟนคลับ
ขยับเลยนะคะ มีกล้องวิดีโอถ่ายอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะมีปล่อยโดรนด้วยนะคะ เรื่องจริง โดรนอยู่ทางขวามือของเวทีนะคะ
เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับทุกคนบอกมือ
มีโดรนนะคะ โดรน Fly the drone
左からドローンがあります。
มา
ยอด
โอ
โอเค
เค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง
もう一回お願いします。
ขอเชิญ
もう一枚。
คุณนัท
นัด
ค่ะลงเฟสข้างล่างเพราะว่าขอบคุณนะคะที่ร่วมกิจกรรม
เดี๋ยวขออภัยด้วยนะฮะใช่ไหมน้องเขาโบกมือให้เมื่อกี้นี้
เมื่อกี้เอ้ย
นี่ไง มานะครับกล้องไหนนะครับ1 2 3
เอ๊
one two three
กล้องวิดีโอนะคะ
มาครั
ดุกดิกไปเรื่อยๆค่ะดุกดิกไปเรื่อยๆ
บ โอเคเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากครั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณคุณโมเอะด้วย
ยังไม่หมดนะคะเหลืออีกนิดนึงค่ะทุกคน
ครับ
ก่อนที่จะจากกันวันนี้ขอน้ำจิ้มสุดท้ายนะคะ
เห็นว่าทางคุณโมเอะเตรียมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มาให้แฟนๆชาวไทยด้วย
มาให้กับทุกๆคนด้วย
タイ語を覚えてきた言葉があって、
จริงๆ คือจำภาษาไทยคำหนึ่งมาค่ะ
はい。
ค่ะ
はい、สวัสดีค่ะขอบคุณฉันชื่อ Iori Moe ค่ะ โอเค
โอเค
โอเค โอเคไหมโอเคไหม
โอเคไหม
โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะ違う、สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารัก
ขอบคุณค่ะ はいขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครั
はい、ありがとうございました。もう。
บ ยังไงทางคุณโมเอะนะจะอยู่กับเราเดี๋ยวจะมีใครซื้อบัตร meet and greet มาแล้วบ้าง
ถูกใครซื้อบัตร meet and greet นะคะ
ใครซื้อ
เนี่ย Iori Moe เชกิ section นะคะรอบบ่าย
ครับ
2:30 อย่าลืมไปรับบัตรที่บูธครับ E11 นะคะ
เดี๋ยวไปรับบัตรนะ
E11 ถูกต้อง
รับมาแล้วนะใครที่ซื้อแล้วยังไม่ได้รับไปรับได้นะ ข้อต่อมา มีใครขายต่อบ้างไหมฮะ มันโซเอาไปแล้วมีใครขายต่อไหม ไม่ขายด้วยไปนะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องให้คุณโมเอะไปเตรียมตัวแล้วเนาะคุณโมเอะคะขอบคุณที่มาวันนี้นะคะยินดีมากเลยค่ะสนุกมาก
โอเคครับ โอเคครับผมนี่ก็ตามขอเสียงปรบมือกับคุณริโมเอ
โมเอะ ค่ะและต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเจออัลตร้าแมน